Tesla กำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่ก่อตั้ง เมื่อส่วนแบ่งตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในสหรัฐ ลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ แปด ปีนี้ ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงปกติของตลาดแต่สะท้อนการสูญเสียตำแหน่งผู้นำที่เคยครองมานานถึงแม้จะยังคงเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงแต่การแข่งขันจากคู่แข่งที่เพิ่มขึ้น ทั้งในด้านนวัตกรรมและโปรโมชั่นกำลังกัดกินพื้นที่ของผู้เล่นรายใหญ่อย่าง Tesla อย่างชัดเจน ข้อมูลจาก Cox Automotive ที่เผยแพร่ผ่านรอยเตอร์เปิดเผยความจริงที่น่าตกใจ ในปี สองพันยี่สิบห้า Tesla รวมยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในสหรัฐได้เพียง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของตลาดรวม ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นหมายความว่าในรอบ แปด ปีที่ผ่านมาบริษัทสูญเสียส่วนแบ่งตลาดไปเกินครึ่งหนึ่ง จากมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่น่าสนใจคือการลดลงนี้เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะภาวะเศรษฐกิจถดดันแต่เกิดจากกลยุทธ์ของคู่แข่ง ที่มีการเปิดตัวรถ อี วี รุ่นใหม่ พร้อมส่วนลดแรงขณะที่ Tesla กลับเลือกโฟกัสไปที่โครงการอื่นแทนที่จะผลิตรถใหม่ ที่น่าสนใจสำหรับผัก ผู้บริโภค แต่ที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่าคือการที่ Tesla ต้องพึ่งพาราคาสูง พรีเมียม และต้องปรับลดราคาเพื่อรักษาตลาดสะท้อนให้เห็นถึงความไม่มั่นคงทางการเงินนักวิเคราะห์จาก Cox Automotive ชี้ให้เห็นว่า เมื่อคุณเป็นบริษัทรถยนต์ แต่ไม่มีนวัตกรรมใหม่ๆ ให้ลูกค้าเลือกส่วนแบ่งตลาดจะหลุดลอยไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คำพูดนี้สะท้อนความจริงที่ Tesla กำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ สิ่งที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกตคือการที่ Tesla ยกเลิกแผนการผลิตรถ อี วี ราคาประหยัด และเลือกพัฒนาแท็กซี่ไร้คนขับหรือหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ถือเป็นการเลือกเส้นทางที่อาจไม่ตอบโจทย์ตลาด ในระยะสั้นแม้รถกระบะ Cybertruck ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นสัญญาณของความหวังแต่ก็ยังไม่สามารถดึงดูดผู้บริโภคเท่ากับโมเดล สาม หรือโมเดล Y ซึ่งเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดกลางที่ประสบความสำเร็จ อีกปัจจัยที่น่าสนใจคือความสัมพันธ์ระหว่าง Elon Mus กับกลุ่มอนุรักษ์นิยมในสหรัฐ รวมถึงการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ชัดเจนของเขากับโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งส่งผลต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์ในตลาดบางส่วนแม้จะเป็นเรื่องที่ดูไม่เกี่ยวข้องโดยตรงแต่ข้อมูลแสดงให้เห็นว่าผู้บริโภคบางกลุ่มเริ่มหันไปให้ความสนใจกับแบรนด์คู่แข่งที่มีนโยบายการตลาดที่กลางทางมากกว่า คำถามที่น่าคิดคือถ้า Tesla ยังคงโฟกัสกับเทคโนโลยีล้ำยุคแทนที่จะปรับปรุงผลิตภัณฑ์สำหรับตลาดมวลชนพวกเขาจะสามารถรักษาตำแหน่งผู้นำในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าได้อีกไหม หรือการที่บริษัทคู่แข่งเริ่มมีการผลิต อี วี ที่หลากหลายและมีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายกำลังเป็นแรงผลักดันให้ Tesla ต้องปรับตัวอย่างจริงจัง เราอยากทราบความคิดเห็นของคุณในเรื่องนี้ คุณคิดว่า Tesla ควรโฟกัสกับรถ อี วี หรือการพัฒนา เอ ไอ มากกว่ากัน คอมเมนต์บอกเราได้เลย